What? What the fuck? My foot the new.
โอเค สวัสดีผมไมเคิลโอสคู วันนี้เราอยู่ในเกม Cyberpunk 2077 อีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะพาไปหา Monowire ที่เป็นแส้ Legendary นะปลดล็อกฟรีครับ ไปเริ่มกันเลย กดผิด ลุก เอาโอเค ต่อไป ให้เราเข้าวาร์ปนะ ให้เราเข้าวาร์ปไปโซนวัสัน แล้วก็ เลื่อนลงมาตรง ร้านขายยาตรงนี้ ร้านขายยาตรงนี้นะ โอเค ไปเริ่มกันเลยฮะ
Don't forget your worth.
หลังจากที่เราวาร์ปเข้ามา ถนน ซาเตอร์เนี่ยนะ ต่อไป ให้เรา วิ่งลงไปที่ตรงนี้ ร้านขายยานะ ต่อสู้ มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้น เอาช่างมัน นี่นะ ให้เรามาที่ประตูหลังนี่ เปิดประตูเข้าไป โอ้นี่ เราจะเจอ Monowire เก็บ โอเค แล้วเราจะไปติดตั้งกันนะ หลังจากที่เราได้มาเมื่อกี้นะ ให้เรามาที่ ร้านที่เป็น Ripper Doc ตรงไหนก็ได้นะ เรามากดติดตั้งกันนะ นี่ วิธีการเลือกว่าใช้ก็คือกด Alternate นะ แล้วกดเลือก จะเป็นอย่างนี้ แร่เหล็กนะ แร่เหล็ก เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยฮะ
My foot the new. Skull bashing time! <laughs> You brought this on yourself!
I'm hit!
You fucking gunk!
Bitch, you about to get skull fucked!
Take you to dumpster trash! Man down! Dibs on the crow! Stop this!
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ Monowire นะ อย่าลืมไปเก็บกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากกด sub like share ให้ผมด้วยแล้วกันนะ สวัสดีครับ